มีวิวิแหลกมางานวัดไร่ขิงจะหมดไปเท่าไหร่ เห็นแบบนี้แล้วอยากพากลับบ้านเลย มาเร็วหน่อยนึกว่าคนจะน้อย แต่ไม่เลยจ้าคนมาพร้อมกินกันขนาดนี้เลยเหรอ มากันที่ร้านแรกปังเวอร์ เค้กไก่หยอง 6 ชิ้น 150 เดินตรงไปกันต่อ ร้านไหนดีนะข้าวเกรียบเฮเด3ถุง100กรอบๆเพลินๆเพลินไหมครับน้อง มีวิแหลกกินไปหันซ้ายหันขวาไป มาต่อที่ขนมปันปีโคตรมะพร้าวอ่อน กล่องละ 60 อร่อย หันขวามาเจอโมจิครีมชีสสนุกตรงที่ได้ตักผลไม้เองนี่แหละ ก็จะได้โมจิแน่น ๆ แบบนี้เลย พร้อมกัดคำใหญ่ๆกับโมจิไส้แน่น ๆ แล้ว ลูกละ 99 นุ่มฉ่ำ พักกินน้ำอ้อยแก้วละ 40 บาทแป๊บ ฮะ เอาเลยเหรอ หนอนตัวเป้งๆแบบนี้ถุงละ 50 เจอห่อหมกเจ๊สีสำเพ็ง ยืนกินนั่งกินกันไป 4 ถ้วย 220 น้องหลามก็ถือกินไม่หยุด มีวิวิแหลกเห็นหมูกรอบไม่ได้ต้องแวะ หมูกรอบเนวดายไซส์ M 199 กรอบฉ่ำจุยมากๆ และอันนี้หนึ่งอย่างที่มีบิวเห็นแล้วก็ต้องกิน ฉ่ำข้าวแต่นน้ำแตงโม 3 กระปุก 187 จบที่หม้อแกงแม่เกด3ถาด100มีวิวบอกอร่อยมาก ฉลามครับเรารีบกลับบ้านกันเถอะ ไม่งั้นมามีจะแวะทุกร้านแน่ๆ โอ้ยจะน่ากินทุกร้านไม่ได้นะ